เดี๋ยวพี่เสือจะพามาอัปเดตบ้านแอดชัย Channel นะกับสาวมนชวนชมนะฮะซึ่งล่าสุดณเวลา 15:30 น.วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะฮะ นี่คือด้านหน้านะครับผมซึ่ง ถ้าใครได้ดูคลิปหรือไลฟ์สดของพี่เสือเมื่อคืนนี้นะก็จะเห็นว่า นะฮะคุณลุงได้มาตัดนะฮะได้ใช้เลื่อยเนาะนะ เลื่อยใหม่นะฮะเป็นเลื่อยใหม่ที่ซื้อมาใช้งานฮะ ตัด นะฟิวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะที่ต่อมาเป็นระเบียงหน้าบ้านออกไปนะแกรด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 เมื่อคืนนี้นะฮะ นี่คือส่วนของระเบียงนะฮะระเบียงนั้น ยาว2 เมตรนะครับผมนะ จากประตูหน้าบ้านนะครับผมจากประตูหน้าบ้านมาถึงตรงนี้นะมีความกว้าง2 เมตร เนาะนะครับเราเรียกว่าลึกเนาะนะลึก2 เมตรนะฮะความกว้างคือแบบนี้นะฮะ ซ้ายไปขวาคือเราเรียกว่าหน้ากว้างเนาะนะฮะ หน้ากว้างนั้น4 เมตรนะครับผม อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาต เข้าไปชมด้านในกันนะฮะ อ๋ออ้าวนะฮะให้เห็นหน้าต่างก่อนนะฮะหน้าต่างเนี่ยยี่ห้อเดียวกับที่บ้านลุงพลใช้นั่นเองนะผมนะฮะ ยี่ห้อ ฟูจิเมทัลนะครับผมนะฮะ ประตูนะเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ นะฮะโอเคเข้าบ้านได้นะครับ นี่นะครับผม นะฮะหน้าต่างมีทั้งหมด2ด้านนะครับผมนะฮะ นี่นะฝั่งสวนยางนะก็จะมองเห็นบ้านของแมงทับพลูนะฮะ นู่นนะครับบ้านแมงทับพลูอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็แผงไฟนะครับผมนะฮะแผงไฟนะฮะ นะตรงนี้ก็คือหน้าต่างส่วนที่เดินออกไปด้านนอกเนาะนะครับที่อยู่ข้างประตูบ้านนะฮะ เมื่อเราเข้ามาในบ้านแล้วมองย้อนออกไปนะฮะก็จะเห็นนู่นนะร้านป้าซอนะครับตลาดน้อยลุงพลนะร้านค้านะครับ บ้านของนายโพธิเพื่องพุนชูนะพี่เต่าทองนะบ้านของ คุณพอลลี่นะมองตรงนู้นนะฮะก็จะเห็นกระท่อมหลังเดิมที่อยู่ตอนนี้นะฮะมองทะลุออกไปตรงนู้นก็จะเป็นบ้านลุงพลนั่นเองนะครับผมนะครับเห็นรั้วบ้านเลยนะฮะ ตำแหน่งที่ปลูกบ้านตรงนี้นะฮะก็คือบ้านหลังเดิมเนาะนะฮะกระท่อมเดิมของพี่นัท Channel นะฮะ ขอดูไฟหน่อยเป็นยังไงไฟ เปิดไฟสิ อ้าวไฟไม่ติดอ๋อสงสัยเขาสลับคัทเอาท์อยู่นะฮะ ตอนนี้เขายังไม่เปิดคัทเอาท์ขึ้นนะฮะไฟเลยยังไม่ติดนะครับ นะ ความลึกของตัวนะบริเวณด้านในบ้านนั้นลึก6 เมตรนะครับผมนะ ความลึกนะจากประตูนะฮะไปจนถึงขอบในนะครับผมแล้วก็มีการฉาบฝ้าเพดานด้วยนะครับผมนะฮะ แต่เห็น แอดชัยบอกว่า ไม่ได้ติดแอร์นะครับผมนะฮะเนื่องจากว่าฉาบฝ้าเพดานแล้วนะฮะก็น่าจะไม่ร้อนแล้วนะครับ ก็จะมีแค่นะใช้พัดลมปกติธรรมดานะครับ นะแต่บ้านของแมงทับพลูนั้นจะมีการติดแอร์ด้วยนะครับผม เมื่อเราเดินทะลุออกมานะฮะก็จะเจอประตูด้านหลังห้องนะผมนะฮะ นี่นะครับก็จะมีบันไดแบบนี้นะฮะ บันไดเหล็ก3ขั้นนะครับอ่ะ FC เดินลงไปพร้อมๆกันนะฮะ บันได3ขั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะหลายท่านก็บอกว่า ทำระเบียงด้วยไหมนะฮะเผื่อกันลื่นอะไรแบบนี้นะฮะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าท้ายที่สุดแล้วแอดชัยจะทำระเบียงด้วยไหมนะครับ โอ้นี่นะครับประตูไม้ด้านหลังนะฮะ ด้านข้างนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะเห็นบอกว่าจะทาสีชมพูนะครับตามที่ฟังมาเนาะนะครับตามที่สาวมณีบอกมาเอ้ยสาวมนนะเปลี่ยนชื่อแล้วนะพี่เสือก็หลง จะทาบ้านสีชมพูนะฮะอ่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับผมนะครับ ห้องน้ำก็ น่าจะกว้างนะครับ ห้องน้ำกว้าง2 เมตรนะฮะ กว้าง2 เมตรความลึก น่าจะเมตรครึ่งเนาะนะครับความลึกนะฮะหรือไม่ก็เมตร 7.5 นะฮะ น่าจะนะลึกเมตร7 เมตร1 เมตร.75ความกว้างก็2 เมตรนะฮะห้องน้ำนะครับ กระเบื้องปูห้องน้ำนะครับเป็นลาย หินอ่อนนะครับผมนะฮะเป็นลายลักษณะไม่ใช่หินอ่อนนะเขาเรียกลายอะไรนะฮะ หินอะไรนะช่างมันนะไม่รู้จักนะเขาเรียกลายอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นลายหินประดับแล้วกันนะฮะ เรียกเป็นลายหินประดับแล้วกันนะฮะ ตำแหน่งนะฮะตำแหน่งตรงนี้นะฮะที่เป็นส่วนของห้องน้ำเนี่ยฮะ เมื่อก่อนคือที่นอนของพี่เสือนั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าใครจำได้นะฮะตอนที่พี่เสือมาเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ4 เดือนแรกนะฮะพี่เสือนอนอยู่ตรงนี้นะครับกางเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็คือกระท่อมหลังเดิมนะฮะของพี่นัทนะฮะเห็นบอกว่าคุณพอลลี่ก็ยกให้นะครับผมเพื่อใช้เป็นที่นะทำครัวนะครับผมนะครับ กระท่อมหลังนี้นะฮะจะใช้เป็นที่ทำครัวนะครับ นี่คือ นะสภาพบ้านล่าสุดของแอดชัยชาแนลแล้วก็สาวมนนะครับ เดินมาทางนี้นะครับ เราก็จะเจอกับ เครื่องปั่นผ้านะฮะ3 เครื่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานซักล้างของส่วนกลางนะครับ ที่พี่เสือก็มานั่งซักผ้าด้วยมืออยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเดินมาทางนี้เราก็จะเห็น นี่นะฮะ บ้านของ แมงทับพลูนั่นเองนะฮะ ทาสีเขียวนะครับ นั่นก็คือส่วนของกระท่อมนะฮะหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะ อันนี้คือบ้านเดิมของ ไทยบ้านนอกนะฮะล่าสุดที่ไทยบ้านนอกอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะย้ายไปฝั่งตรงข้ามลานองค์ปู่แล้วนะครับผม บรรยากาศในสวนยางตอนนี้ก็ร่มรื่นนะฮะเพราะว่าผ่านช่วงที่ฤดูใบยางร่วงไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ใบยางก็ผลิใบใหม่นะครับ พี่เสือว่าเจ้าของบ้านตัวจริงน่าจะเป็นคนคนนี้เอ้ยไม่ใช่คนคนนี้
คนนี้
เจ้าตัวนี้
เจ้าตัวนี้
<laughs>
นี่คือตัวจริงนะคะเจ้าของบ้านนะคะ
นี่นะเจ้าของบ้านตัวจริงนะฮะ โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำผมหิวน้ำผมหิวน้ำกินน้ำ หิวน้ำมากมากเลยผมหิวน้ำผมหิวน้ำครับ
กินน้ำเก่ง
อ้าวกินน้ำใหญ่เลยนะครับ หิวอะไรขนาดนั้นโอ้โหถึงขนาดเอาขามา
เอาขาจับเองเลย
จับเลยนะฮะ
ไม่สะใจ
ไม่ทันใจนะครับ อ้าวกินเข้าไปกินเข้าไป หิวแรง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  โอ้โหยังไม่อิ่มอีกเหรอ มีการแอบมองข้างหน้าพี่เสือด้วยนะ
คือตัวเขาเริ่มโตเริ่มกินเยอะ
ถ้าเราเทให้ใส่ถ้วยกินเขาจะกินไหม
กินแล้วน้องสำลัก
เอาเหรอ
แล้วก็ทำให้ขนเขาเปียก
อ๋อเพราะว่าหน้าเขาสั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เหมือนหมาพันธุ์ไทยเนาะ
ค่ะ
อิ่มแล้ว
เอาอิ่มยัง
อีกไหม ยังไม่อิ่มเอ้าโอ้
พอ
<laughs> นะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปอย่าลืมดูคลิปให้จบดูโฆษณาแบบไม่กดข้ามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ